เกิดชาตินี้น้องขอเป็นราชินี Webtoon Romance Fantasy ที่กระแสแรงยืนหนึ่งเรื่องความสนุก แก้แค้นได้เพชและคลั่งรักหนักไม่สนว่าลูกใคร กับธีมหลักของเรื่องเป็นการพูดถึงเรื่องราวการย้อนเวลากลับไปเกิดใหม่กับคนเดิม ที่นางเอกฉลาดเป็นกรด รู้จังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาตอนที่ควรจะต้องซื่อก็บื้อซะเหลือเกิน แต่พอมีโอกาสเปลี่ยนเกมก็พลิกจังหวะนรก แย่งสปอตไลท์มาฉายที่ตัวเองได้ เหลี่ยมทุกเม็ดเก็บทุกดอก ซึ่งทางช่องของเราเคยสรุปไปให้ฟังแล้วนะครับในตอนที่แล้ว ใครอยากจะฟังเต็มๆก็ย้อนไปฟังกันได้ แต่สำหรับในคลิปนี้เราจะ scope เรื่องราวโฟกัสไปหาความรักสุดแซ่บระหว่างทั้ง 3 ตัวละคร ทั้งอาริแอดนี อัลฟอนโซ และซีซ่ามาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันเพิ่มเติมนะครับ ใครอยากจะฟังกันแล้วก็เชิญมารับฟังกันได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เลย เจ้าจะทานซะหน่อยไหม เมื่อสิ้นเสียงปริศนาชายรูปงามหน้าคุ้นคนนี้ คือองค์ชายอัลฟอนโซ กลายเป็นว่าหลังจากที่เธอได้ฟื้นขึ้นมา เธอนั้นได้มีแต้มต่อแบบที่คาดไม่ถึง เริ่มจากพามาเลต้าสาวใช้คนสนิทของอิซาเบลล่านั้นมาสำเร็จโทษ 2. มีโอกาสสร้างเงื่อนไขในการพาซันชา น้องสาวที่เป็นดั่งหอกทิ่มแทงใจมาเลต้านั้นเข้ามาอยู่ในบ้านของเราแบบเนียนๆและแต้มต่อสุดท้ายคือโอกาสแก้ไขในสิ่งที่เธอทำผิดพลาดจากชาติที่แล้ว เขาได้มาอยู่ตรงหน้าของเธอแล้วแบบที่เธอนั้นไม่ได้ทันตั้งตัว และด้วยความฉลาดเป็นกรดของอาริแอดนี เธอจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้จักเขามาก่อน พูดคุยด้วยท่าทีที่เป็นมิตรแบบจริงใจ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่นั้นได้อยู่ด้วยกัน โมเมนต์น่าเอ็นดูต่างๆที่ไม่เคยเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ รวมไปถึงความรู้สึกดีๆ ที่คงจะมีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ที่สร้างรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอได้ ณ จุดนี้ชีพจรหัวใจของอัลฟอนโซก็เริ่มเปลี่ยนไป ว่ากันง่ายๆก็คือ เขานั้นได้โดนอาริแอดนีตกไปแล้วแบบเต็มๆณ คฤหาสน์คาร์ดินัล อาริแอดนีเธอได้ถูกถากถางจากคำพูดด่าทอจากผู้ที่เป็นแม่สารพัดแต่ภายใต้ใบหน้าสำนึกผิด เธอได้ขุดหลุมที่มีแต่เพียงแค่อิซาเบลล่าเท่านั้นที่ติดกับอย่างไม่ต้องสงสัย รวมไปถึงนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เธอนั้นได้พบกับกัลยาณมิตรที่แสนดีอย่างแท้จริง ไม่กี่วันหลังจากนั้น องค์ราชินีได้มีการเชื้อเชิญให้ทั้ง3คนเข้าไปเข้าเฝ้า ซึ่งอิซาเบลล่านั้นมาในชุดที่สดใสสวยงามราวกับเจ้าหญิง แตกต่างกับอาริแอดนีอย่างสิ้นเชิง เธอมาในชุดที่ธรรมดาซอมซ่อไม่ได้มีอะไรดึงดูดสักนิด จังหวะนี้แหละประสบโอกาสเหมาะแล้วที่อาริแอดนีนั้นจะได้ตอกย้ำถึงความไม่เท่าเทียม ด้วยการที่เธอได้เปิดเผยชุดซับในของตัวเองว่ามีแต่รอยเปื้อนไม่ต่างกับสาวใช้ ใช่นะสิ เธอได้มีการเปลี่ยนชุดกับซันชาก่อนที่จะออกมาถึงที่นี่ เรียกคะแนนความสงสารจากผู้คนตรงนั้นได้เป็นกอบเป็นกำ หากหน้าสองแม่ลูกทรพีให้อายจนไม่มีที่ยืน ถึงขั้นโดนราชินีไล่ตะเพิดกลับบ้านเดี๋ยวนี้ และที่นั่นระหว่างที่เธอกำลังจะไปเปลี่ยนชุดทำให้เธอและเขาได้พบกันอีกครั้ง กระนั้นน่ะอย่ารอช้าเลย องค์ชายอัลฟอนโซทำทีทะเลาะกับนางกำนันยกใหญ่ และด้วยความที่เป็นวัยต่อต้านแบบเต็มระบบ เขาได้รีบคว้ามือของเธอหนีออกไปให้พ้นจากเสียงบ่นของนางกำนันให้เร็วที่สุด แต่ในทันทีที่เขานั้นได้รู้ตัว เขาจึงรีบปล่อยมือเธอให้ไว ซึ่งก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะอาริแอดนีนั้นได้แกล้งน้องนุ่มนิ่มน่ารักไม่มีพักเลย แถมยังบอกด้วยอีกว่าถ้าไม่ชอบชื่อนี้จะให้เรียกชื่อไหนกันล่ะ งั้นเรามาลองตั้งชื่อลับที่มีแต่เพียงแค่เราแค่2คนที่จะรู้เอาไหม ชื่อนี้ก็ไม่ชอบ ชื่อนี้ก็เชยไป งั้นเอาเป็นชื่อนี้ก็แล้วกันนะ ทันทีที่ชื่อนี้ปรากฏตัวขึ้นบนฝ่ามือของอัลฟอนโซ นั่นเป็นเสียงระฆังดังก้องกังวานในหัวใจของเขา ว่าสหายคนนี้เธอจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอหลังจากนี้เป็นต้นไป ข้ามมาฝั่งซีซ่าพ่อหนุ่มตัวร้ายของเราล่ะไปอยู่ที่ไหน หลายวันผ่านไปในที่สุดพิธีบูชาครั้งใหญ่ก็ได้มาถึง และผู้ที่สำคัญระดับประเทศก็มาปรากฏตัวที่นี่ ทั้งพระราชา ราชินี องค์ชายอัลฟอนโซ และบุตรนอกสมรส องค์ชายซีซ่า จากโชคชะตาที่ดูเหมือนจะไม่เข้าข้างเธอในชาติที่แล้ว วันนี้คือวันที่เธอถูกลิขิตให้ตกนรกทั้งเป็น แต่ว่าในชาตินี้ทุกอย่างนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วบทสรุปของนรกที่เธอได้เผชิญมาแล้วครั้งหนึ่ง เธอจะต้องเผชิญกับมันอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งในเหตุการณ์งานบูชาครั้งใหญ่นี้ก็คือจุดเริ่มต้นแห่งความพีคการแก้แค้นที่ประกาศออกไปชัดๆดังๆว่าชาตินี้เธอไม่ได้มาเล่นๆ ด่ากราดชนิดที่ว่าอย่างเอาเลยครับจาน ฝั่งอัลฟอนโซก็ดูเหมือนว่าจะรุกหนักอยากจะข้าม friend zone ซะให้ได้และการกลับมามีผลต่อหัวใจอีกครั้งของซีซ่า ชายที่ทั้งรักทั้งชัง แถมซีซ่าในชาตินี้ก็ยังมีแม่เป็นกุนซือคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง นางได้มีการออกปากสั่งลูกชายตัวแสบว่า จงไปนำสร้อยหัวใจแห่งทะเลลึกสีครามกลับมาให้จงได้ หลังจากที่เธอได้ยินว่าราชินีจะมอบให้กับอาริแอดนีเพราะด้วยความถูกใจในความเฉลียวฉลาดของเธอแม่ของซีซ่าเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าใครได้สร้อยเส้นนี้ไปครอบครองก็จะได้ก้าวขึ้นไปสู่ฐานะกษัตริย์ของประเทศ ตอนแรกๆซีซ่าก็รู้สึกว่าขัดใจอยู่หรอกแต่พอเขานั้นได้สัมผัสถึงตัวตนจริงๆของอาริแอดนีเขาก็เผลอถูกใจในความเฉลียวฉลาดของเธอเกิดเป็นความรู้สึกที่อยากจะได้ทั้งสร้อยและตัวของเธอนั้นมาครอบครองกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของชะตาชีวิตอาริแอดนีในชาตินี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ลดดีกรีความคลั่งรักขององค์ชายอัลฟอนโซที่มีต่ออาริแอดนีเขาได้หยิบยื่นความช่วยเหลือตามประสาผู้ที่แสนดีด้วยการตอบรับมาเป็นคู่ในงานเปิดตัวโดยที่เธอนั้นไม่ต้องถามหรอกว่าว่างไปหรือเปล่าแค่บอกวันและสถานที่มาให้ข้ารู้ก็เพียงพอแล้วโอ้ยซีนนี้พ่อไมโครเวฟอาริแอดนีของเรานั้นก็คือใจฟูไม่ไหว ส่วนทางด้านของซีซ่านั้นก็เล่นใหญ่ใช้สารสั่งการจากฟาบาทเพื่อจะได้เข้าใกล้ชิดครอบครองตำแหน่งคู่เต้นรำกับเธออย่างที่เธอนั้นปฏิเสธเขาไม่ได้ งานนี้จึงกลายเป็นการประกาศสงครามเพื่อช่วงชิงความรักระหว่างสองหนุ่มไปซะแล้วฝั่งซีซ่าด้วยความที่ถือไพ่เหนือกว่าแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมทำตัวเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติตำแหน่งอาริแอดนีให้สมกับฐานะเลดี้ ฝั่งอัลฟอนโซก็เร่งเครื่องชมเธอไม่มีพักแม้ว่าเธอนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเขายังคงอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอไม่ไปไหน โอ้โหเรื่องราวเนี่ยกำลังพีคเลยครับเหตุการณ์ต่อไปหลังจากนี้ก็สนุกไม่แพ้กันถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านต่อก็ไม่ต้องรอแล้วนะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE Webtoon ได้ที่ลิงก์ใน description ทั้ง App Store และ Google Play ตอนนี้สามารถอ่านชาตินี้น้องขอเป็นราชินีได้แล้วนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าเป็นติ่ง webtoon ขั้นสุดก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง Crazy Movement เพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีและ webtoon ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอันยองสวัสดีครับ